น้องลูกหมู ทำไมน้องลูกหมูน่าสงสารจังเลย หืม นับวันก็ยิ่งผอม หืม เมื่อก่อนตัวใหญ่กว่าใครเลย เดี๋ยวนี้ ตัวเล็กแล้วเนี่ย เหี่ยวไปหมดแล้ว ไอ้นี่ก็เคอะจังเลย ดู แต่ละตัว นี่ก็อึ่งอ่าง แม่นางงามรับเล็บรับเล็บ รับเล็บรับไว้ตบใครคะ รับรับรับ